เอาใหม่นะคะ อันนี้เขาก็จะมีอยู่3ประโยคใช่ไหมนะคะ มีค่ะ ประโยคที่1คือขายพวงมาลัยดอกมะลิได้628พวง ประโยคที่2ขายพวงมาลัยดอกดาวเรืองได้น้อยกว่าพวงมาลัยดอกมะลิ195พวง แล้วก็ขายพวงมาลัยดอกกุหลาบได้น้อยกว่าพวงมาลัยดอกดาวเรือง247พวง เราก็จะมาสร้างโจทย์ปัญหากันนะคะ สมมุติให้เป็นแม่ค้าขายพวงมาลัยแล้วกันเนาะ ตั้งโจทย์เป็นแม่ค้านะคะ
แม่ครับ
ขายพวงมาลัย อันนี้ก็จะเป็นประโยคที่1นะ เดี๋ยวครูจะเขียนเป็นสีชมพูแล้วกัน
โอเคค่ะ
ขายพวงมาลัย ขายพวงมาลัยมะลินะคะ ได้628พวง
โอ้โหเยอะมาก
แล้วก็เขียนประโยคที่2ไปเลยนะคะ ขายพวงมาลัย ดอกดาวเรืองนะคะ ขายพวงมาลัยดอกดาวเรืองได้น้อยกว่าพวงมาลัยดอกมะลิ
โอ้โห จะพอไหมเนี่ย
195พวง และประโยคสุดท้ายนะ ประโยคสุดท้ายก็ ครูแบ่งสีให้นะคะ เพื่อที่จะให้นักเรียนดูเนาะว่าแต่ละประโยคเนี่ยที่เราเอามาเขียนนะคะ และประโยคสุดท้ายก็เป็นและ พวงมาลัย ดอกกุหลาบ ได้น้อยกว่า พวงมาลัย ดอกดาวเรือง 247 พวง อันนี้คือประโยคที่เขาให้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่ามันก็ยังไม่จบอีก ต้องมีประโยคคำถามปิดท้ายอีกนะคะ ตอนนี้
นะคะ
บรรทัดของครูก็เต็มแล้ว เดี๋ยวครูจะเขียนเบียดๆลงมาข้างล่างนิดนึง นักเรียนก็สามารถเขียนลงมาข้างล่างเลยมาหน่อยได้นะ
โอเคค่ะ
ก็จะเขียนว่าประโยคคำถามสุดท้ายแม่ค้านะคะ ขายพวงมาลัย ดอกกุหลาบ ได้กี่พวง อันนี้ก็จะแบ่งสีไว้ให้แล้วนะคะ สีน้ำเงินเนี่ยเป็นส่วนที่เราต้องคิดเองเนาะ แต่คุณครูคิดให้แล้วแหละ แล้วก็สีชมพู สีเขียว แล้วก็สีเหลืองนะคะ มาจากประโยคที่เขากำหนดให้เลยนะคะ การวางแผนแก้โจทย์ปัญหา ขั้นที่1ขั้นที่1นะคะ หาจำนวน พวงมาลัย ดอกดาวเรือง ขั้นที่2หาจำนวน พวงมาลัย ดอกกุหลาบ อันนี้ในส่วนของขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหาเนาะ ก็จะทำด้วยกัน2ขั้นตอน ได้เท่าไหร่628พวง อ่ะ เสร็จแล้วบรรทัดที่2นะคะ บรรทัดที่2ก็เอา ประโยคสีเขียวๆมาใส่ นะคะ ประโยคสีเขียวๆตรงนี้ นี่นะขายพวงมาลัย ดอกดาวเรืองได้น้อยกว่าพวงมาลัยดอกมะลิ195พวง นะคะ เอามาเขียนบรรทัดที่2เขียนขยับมาตรงนี้หน่อยนะคะจะได้เขียนพอเพราะว่ามันยาว แล้วเราก็จะมาหาคำตอบ ขายพวงมาลัยได้ ขายพวงมาลัยดอกมะลิได้ ได้เท่าไหร่นะคะก็ต้องหา ผลลบของคู่นี้นะคะหาผลลบ เดี๋ยวให้นักเรียนลองหาผลลบแล้วก็เขียนกันให้เสร็จก่อน ขายพวงมาลัย ตรงนี้ต้องเขียนตัวเล็กๆหน่อยนะลูก มันยาว เดี๋ยวเขียนไม่พอ ขายพวงมาลัยดอกกุหลาบ ได้น้อย กว่า ดอกดาวเรือง เราก็ต้อง 247 ใช่ไหม แล้วก็เมื่อกี้เราได้เท่าไหร่นะคะ เราก็มาลบกับ 247 อีกทีนึงนะคะ แล้วสุดท้ายเราถึงจะได้ว่าแม่ค้าขายพวงมาลัยดอกกุหลาบได้กี่พวงนะคะ ขายพวงมาลัยดอกกุหลาบได้เท่าไหร่ พอลบได้คำตอบเสร็จแล้ว ตรงคำว่าตอบบรรทัดสุดท้ายตอบเป็นเลขไทย แล้วก็ตรวจสอบความสมเหตุสมผลเหมือนเดิมนะคะ คำตอบอันนี้เป็นการลบหมดเลยเนาะ ถ้ามันได้น้อยๆนะคะ น้อยกว่า 628 น้อยกว่าดอกมะลินะคะ ดอกมะลิเป็นตัวตั้ง ก็แสดงว่าคำตอบมันสมเหตุสมผลนะคะ